ทุกคนวันนี้แพรบัสจะมาซื้อรองเท้าใหม่ ที่โลตัสอยุธยา นี่รองเท้าเต็มเลย มีให้เลือกเยอะหลายราคาสีดำสีขาว แล้วนี่ก็คือ มุมรองเท้านักเรียนของผู้ชาย ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาเท่าไหร่สามร้อยเจ็ดสิบเก้า
เฮ้ยมีที่วัดตีน
ยี่ห้ออะไรนะเบเกอร์
วัดดูดิ
มีที่วัดตีน
ยี่ห้อเบเกอร์
วัด
นี่มีจุดให้วัดเท้าด้วย
วัดตีน
วัดดูดิเบอร์อะไร วัดดูดิ เบอร์อะไรนี่ทุกคนเท่านี้ก็คือ สามสิบสี่
สามสี่
ตรงกับเลขอะไรคือเลขนั้น แต่จริงๆแล้วเทียบัสใส่ที่บ้านมันคืออะไรสามหก
โอ้สามหกไม่ก็สามเต็ม
ยี่ห้อนี้เบเกอร์เบาสบาย
จะเบาเนี่ย
อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวตามพ่อไปดูนันยาง นันยางอันนี้อันนี้เบเกอร์อันนี้นันยาง
ยางหนักหน่อย แต่พื้นนิบเลยอะยางยางมันกลัวแน่นหนา
นันยางอยู่ที่ราคาสามร้อยสี่สิบ
เห็นไหมเนี่ย ยางจะไม่มีขอบขอบ ขอบนุ่มๆ
นันยางไม่มีขอบขอบตรงตรงเบเกอร์มันจะมีนุ่มๆตรงขอบนี่
เออขอบนุ่ม อืมแล้วก็เบากว่าเบเกอร์เบากว่า
นี่ยี่ห้ออะไร
ยี่ห้อซีจี
ของ ของโลตัสป่ะเนี่ย
อืมตัวนี้จะแข็งเลยแบบไม่นิ่มไปไปดูยางยางเนี่ย ยางยางจะนิ่มเลย
อ่ามันมันจะแข็ง
คือยางคนละเกรดอืมแข็ง
หัวนางยางจะนิ่มกว่านี้นางยางจะนิ่มกว่า
มีอันนี้วัดตรง
ตามราคา
นิ่มตรงนี้ตามราคา นี่
ให้เขาเนี่ย
เบเกอร์ตรงนี้มันจะมีตรงนุ่มๆนี่ไว้ลองเนี่ยเบเกอร์มันจะตรงนี้มันจะนุ่มเอาไว้ลอง
เบียร์เลยเนี่ยเบียร์
นี่มันโซนรองเท้า
นี่ไปมาดูเบเกอร์ตัวใหม่
หนูเลือกได้แล้ว
นี่เบเกอร์ตัวใหม่เป็นงี้
แม่หนูเลือกได้แล้ว
นี่เบเกอร์ตัวใหม่ให้น้องๆดูสิ
อันนี้ต้องทับฟุตซอลเนี่ยวัดเบเกอร์ฟุตซอล นี่พื้นเป็นอย่างนี้เลย
เบเกอร์ฟุตซอล โอ้เตะฟุตซอลสบายเลยอย่างเงี้ย
เอ้ย
ถ้าหนูเจอรองเท้านักเรียนของหนูแล้ว แต่ว่ามัน
ดู
คือเบเกอร์ตัวใหม่ นี่ออกใหม่ นี่รองเท้านักเรียนน้องๆใครจะกำลังเปิดเทอมเข้ามาดูได้ อันนี้ตัวนี้อยู่ที่ราคาเท่าไหร่ สี่ร้อยสิบเก้าบาท แต่ว่าตอนนี้มีลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะอยู่ที่โลตัส รองเท้าเด็กๆเล็กๆผู้หญิงก็มีน่ารัก นี่ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งนั้นเลย นี่แบบฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้ง อันนี้แกมโบนี่แกมโบแกมโบดีปะ
ดูดีเลย
เฮ้ยออกแบบดีนะสวยนะ
อืมจัมโบดี
แกมโบอยู่ที่ราคาเนี่ยสามร้อยยี่สิบเก้าบาท
ไม่ใช่จัมโบคิก้า ไม่ใช่
นี่รองเท้าผู้หญิงเด็กผู้หญิงฟุ้งฟิ้ง ฟุ้งฟิ้งนี่น่ารักนะ อยู่ที่ราคาราคาอยู่ที่เท่าไหร่ นี่ราคาสามร้อยสิบเก้า นักเรียนโปรซื้อสามจ่ายสอง ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สามสิบเมษายนยี่สิบสี่เมษายนถึงสามสิบเมษายนทุกคน นี่